พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
การเปลี่ยนหน่วยความยาวในรูปทศนิยม 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร ดังนั้น 1 มิลลิเมตรจะได้เท่ากับ เศษ1ส่วน10 เซนติเมตร หรือ 0.1 เซนติเมตรนั่นเอง 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ดังนั้น 1 เซนติเมตรจะได้เท่ากับเศษ1ส่วน 100 เมตร หรือ 0.01 เมตรนั่นเอง 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร ดังนั้น 1 เมตรจะได้เท่ากับเศษ1ส่วน 1,000 กิโลเมตร หรือ 0.001 กิโลเมตรนั่นเอง แสดงวิธีการเปลี่ยนหน่วยความยาวในรูปทศนิยม หนังสือเรียนเล่มหนึ่ง หนา 15 มิลลิเมตร เท่ากับกี่เซนติเมตร 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร ดังนั้น 15 มิลลิเมตร เท่ากับเศษ 15 ส่วน 10 จะได้เท่ากับ 1.5 เซนติเมตร หนังสือเรียนเล่มนี้หนา 1.5 เซนติเมตร อีกสักตัวอย่างนะครับ สายไฟฟ้าขนาด 0.4 เซนติเมตร เท่ากับกี่มิลลิเมตร 1 เซนติเมตร เท่ากับ 10 มิลลิเมตร ดังนั้น 0.4 เซนติเมตร จะได้เท่ากับ 10 คูณ 0.4 เท่ากับ 4 มิลลิเมตร สายไฟฟ้าขนาด 4 มิลลิเมตร